พี่ตั้มไม่ต้องออกพี่ตั้มเข้าไปต่อเลย
อ่ะเย้
เป็นมาส่งเสียด้วยนะ
เนี่ยบอกมาแล้วครับผม3-4 พันนะ ขึ้นขึ้นลงลง
ถามมึง ที่มึงไม่มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผม
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกของขวัญนะครับผม พี่ตั้มเต้นเลย นู่นพี่ตั้มอยู่นี่ครับ
ต้าไปไหนต้า
FC พี่เก่งครับขอบคุณครับนี่พี่เก่งอยู่นี่ครับ
ลิซ่าเขาจำไม่ได้อยู่ข้างในเขาไม่ให้ดูโทรทัศน์อย่าไปนั่งร้านกาแฟ
ครับผม เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้
ไม่มาเหรอ
กำลังมาจะถึงแล้ว
มาไปนั่งร้านกาแฟเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยตรงนี้
เป็นเจ้าของร้านเหรอ ไม่เป็นเจ้าของร้านยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่พี่เต้ยนะตั้มนะครับ
เบนซ์จะพาไปไหนไหมอ่ะเบนซ์พา
ไปร้านกาแฟนี่ก่อน
คุณจูน
ดีใจมากแค่ไหนครับ
พี่เบนซ์เขา
ไปไหนคืออะไรไม่
ไปนั่งร้านกาแฟ
เจ้าของร้านเหรอ
โทรบอกบอยก่อนดีกว่า เขาให้นั่งเขาเปล่าเจ๊
ให้นั่งไหม
เฮ้ยรถมึงไม่เอาไปเหรอ
อยากขี่รถ
อ้าว
เอาขับรถไปเอา
เย่
ไม่ได้จับนาน
ไม่ใช่แล้วเชื่อมต่ออันเดิมไหมต้า
เมื่อกี้เหมือนเจ้าหน้าที่เขาดีใจไปนั่งรอข้างหน้าว่ามาร้านกาแฟกันหรือเปล่าแม่บอกว่าเดี๋ยวก็คงมานั่งแหละแม่พูดเจ้าหน้าที่
พี่แบงค์ไม่ได้มาครับ
เห็นคนมาเยอะหน้าร้านกาแฟนึกว่าจะมานั่งร้านกาแฟ ก็นี่แบบไปร้าน
เพลงของตัวเองอ่ะเพลงอะไรได้ป่ะ
เฮ้ยเปิดไงวะ
บลูทูธบลูทูธ
พ่อดังเพลงเพราะคนซ้อนสูตรลาย
นี่ไงนี่ไงไม่เขาเปิดบลูทูธก่อน
เพลงของตัวเองจำได้ป่ะ
ไอ้ตั้มไอ้บอยมายัง
ยังมาไม่ถึงเลย
โทรศัพท์พี่ไปไหนวะ ไอ้อาร์ตเอาโทรศัพท์พี่เลย
ว่า
พอแล้ว คนดูดูเยอะแล้ว
ไอ้หนุ่มยา ได้เนี่ยเชื่อมแล้วเก่งอ่ะ
ใช่ไหม
เชื่อมแล้วเปิดเลย
ชัวร์ไหมเนี่ย
ใช่เพลงใจสั่งมา
มาแล้วยูทูบไปไหนเนี่ย
ฮะ ใครนะ
ไม่ได้
ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อยู่ไหนแล้วเพื่อน
นี่ตรงนี้สายหน้าเล่นกว่าตั้งเยอะ
อะไรนะ
ไม่ต้องมาบ่ายเบี่ยงไม่ได้เข้าบ้านผีสิงแล้ว
เพลงตัวเองอ่ะเพลงอะไรใจสั่งมาป่ะ
ยอดมาก
ใช่อ๋อเป็นศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีเอาเวอร์ชันแรปอ่ะ
ใช้78
มีเวอร์ชันแรปอ่ะ
กุลา
แล้วแกมาไง
ในดินแดนแห่งสามก๊กนี้มือใหม่ควรเลือกปั้นแม่ทัพคนไหนดีตัวแทนจากดูก๊กต้องโจโฉเท่านั้นโจโฉสามารถใส่ debuff ให้กับศัตรูได้สำหรับเจ้าก๊กม้าเสียคือตัวเลือกอันดับหนึ่งถ้าไม้ตายสร้าง damage ต่อเป้าหมายเดียวได้อย่างรุนแรงตีบอสได้แบบ
ออกมาแล้วครับผม
สุดท้าย